Z T V.
มาอยู่ที่บูธของนิสสันกันหน่อยนะครับ เรามาคุยกับผู้บริหารนะครับ พี่น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห มีรถให้ชมหลากหลายรุ่นมาก ๆ เลย เดี๋ยวผมถาม สอง คันด้านบนหน่อยพี่ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ สอง รุ่นข้างบนนะคะ คือ Nissan Kicks e-Power กับ Nissan Terra Sport Nissan Kicks e-Power เนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้าไทยได้เป็นอย่างดีมากเลยเพิ่งเปิดตัวในงานนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ
และเราเนี่ยก็ฟังเสียงลูกค้าว่าลูกค้าต้องการความพรีเมียม ความหรูหราที่เพิ่มขึ้น ในโมเดลนี้เนี่ยเราปรับเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยให้มีความสัมผัสที่นุ่มขึ้น
ครับ อืม
หรูหราพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ส่วน Nissan Terra Sport ใหม่มาด้วยสีใหม่เลยค่ะสีเทา
อืม
Stealth Grey แล้วก็มาพร้อมกับชุดตกแต่งสีดำสปอร์ต สิบเจ็ด จุดเลยนะคะ รอบคันเลย แล้วก็มีอีก สอง รุ่นก็คือ Nissan Almera และก็ Nissan Navara Nissan Almera เนี่ยมากับเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่ง ลิตรเทอร์โบ เพราะฉะนั้นจะให้ความแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
อืม
ส่วน Nissan Navara เป็นกระบะที่มี ดี เอ็น เอ ถึงความทนทาน เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันเลยค่ะ
โปรโมชันล่ะครับพี่ เป็นไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือผ่อนนานถึง
อืม
แปดสิบสี่ เดือน มาที่งานนี้นะคะ หรือไม่ก็ที่โชว์รูมของนิสสัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ มาเยี่ยมชมบูธนิสสัน มาทดลองขับ เรามั่นใจเลยนะคะว่าพนักงานของเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้บริการอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณค่ะ